สองสามเรื่องหลักๆนะฮะ
ค่ะ
คิดว่าเรื่องแรกสำคัญที่สุดก็คือว่า เราได้รื้อฟื้นความเชื่อมั่นในประเทศไทยนะครับเราได้รื้อฟื้นความมั่นใจนะฮะในประเทศไทยด้วยกันเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ว่าเราสามารถที่จะจัดการประชุม ที่ใหญ่ๆแบบนี้ได้หลังจากที่เราไม่ได้จัดมา 20 ปีนะครับ
ค่ะ
มันนั่นคือผมคิดว่าเป็นขั้นแรกนะฮะ ขั้นที่สองรองลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ บรรยากาศของการประชุมทั้งกลางความลำบาก
ค่ะ
ยอกย้อนมากมายในการเมืองระหว่างประเทศพวกเราทราบกันดีอยู่นะครับว่าคืออะไร นะครับผมคิดว่าเราสำเร็จในจุดนั้นที่สามารถที่จะบริหารจัดการจนกระทั่งที่ประชุมเนี่ย สามารถมี statement หรือมีผลลัพธ์ที่เป็นเอกสารสำคัญสำคัญได้ครบทั้ง3ฉบับนะครับตามที่เราวางแผนไว้นะฮะทั้งที่เดิมเนี่ยเรา
ค่ะ
กลัวกันว่าเราจะไปไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ทุกเรื่องต้องใช้ฉันทามติของทุกคนที่เข้าร่วมประชุมนะครับผมคิดว่านั่นเป็นชั้นที่2นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผลสำเร็จชั้นที่3เนี่ยผมคิดว่าแน่นอนก็เป็นเรื่องที่เราได้กับเศรษฐกิจได้กับการหมุนเวียน ทางด้านธุรกิจต่างๆในช่วงของการประชุมซึ่งจริงๆไม่ใช่เฉพาะเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเราเป็นเจ้าภาพตลอดทั้งปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีการต้อนรับ แขกต่างประเทศมาเข้าร่วมประชุมทั้งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการกระตุ้น วงจรทาง เศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากโควิด -19 นะฮะ
ค่ะ
มีการประเมินกันว่าตลอดทั้งปีที่เราเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ย นำ เงินเนี่ยเข้ามาในระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหลังจากการที่เราเป็นเจ้าภาพเอเปกเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
20,000 กว่าล้านบาทเนี่ยตลอดทั้งปีนะฮะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากผล ของการ เป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยนะครับจะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ดึงดูดการลงทุนนะครับซึ่งจะสร้างมูลค่านะฮะประมาณถึง 5-6 แสน 5-6 แสนล้านบาท ในระยะ 3-5 ปีข้างหน้าอันนี้ก็เป็น projection อันหนึ่งที่ทางภาค วิชาการ เศรษฐศาสตร์เนี่ยท่านได้มองเอาไว้ผมขอยกเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ว่านี่ก็เป็นผลสำเร็จขั้นที่3นะครับที่เราได้ จากการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เราก็เชิญให้ท่านมกุฎราชกุมารเนี่ยนะฮะซาอุดิอาระเบียเนี่ย เข้าร่วมการสนทนากับผู้นำเอเปกทั้งหมดด้วยนะก็เป็น session ที่ผมคิดว่า
อืม
ได้กัน ไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายได้กันทั้งทุกฝ่ายนะครับก็คือไทยแน่นอนนะครับเราสามารถที่จะ
ค่ะ
strengthen เขาเรียกว่า สร้างความเข้มข้นของการหารือเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในที่ประชุมนะจากการเข้าร่วมของแขกของเรา ซึ่งไม่ใช่มีแค่ซาอุดิอาระเบียนะครับ
ค่ะ
มีทั้งฝรั่งเศสเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะฮะ
อืม
เรา ซาอุดิอาระเบียก็เป็นโอกาสที่เขาได้พบกับผู้นำของเขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับได้เยือนประเทศไทยนะครับและที่สำคัญก็คือมีการตกลงลงนามความร่วมมือต่างๆนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกท่านอื่นๆที่เข้ามาก็เป็นโอกาสที่จะได้สามารถที่จะได้พบปะกับทางผู้นำของซาอุดิอาระเบียซึ่งมีบทบาทมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ในเวทีการเมืองในเวทีเศรษฐกิจของโลกนะก็เป็นโอกาสที่ดี
อืมค่ะ